ครับ สวัสดีครับ จองไว้ครับ
โอเคค่ะหนูรบกวนลงทะเบียนให้ปุ๊กนิดนึง
ได้ครับ
อันนี้ที่นี่ใช้เป็นรหัส Wi-Fi นะคะ
ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่บ้านไร่พอเพียง นี่นะฮะ ตอนนี้ผมก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ นะลงทะเบียนเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ อ๋อมีน้ำกาแฟด้วย กาแฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับ ให้ดูบรรยากาศทางเข้าครับ อื้อหือ บรรยากาศดีมากครับ โอ้โห หญ้ายังเขียวเลย นู่นข้างบนครับ โอ้โห สุดยอด นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอารถเข้าไปข้างในกันครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ลานกลางเต็นท์บ้านไร่พอเพียงครับ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยโหถูกใจมาก การจัด สถานที่นะครับ เป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็สวยงามนะครับ เหมาะจริงๆนะครับ กับทุก ทั้งครอบครัวเลยนะครับ อ่าดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับตรงนี้คือทางเข้าที่เข้ามานะครับ นี่ที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วขับรถเข้ามาครับ โอ้โห เป็นไงครับ สุดยอดอะบรรยากาศ โคตรดีเลยครับ นู่น อันนี้จะเป็น อ่าที่พักนะครับ เป็นเต็นท์นะครับ กระโจมนะ ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ที่ผมกางอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอ่าศาลาส่วนรวมหรือเปล่าครับเมื่อกี้ผมเห็นมีคนมานวดกันด้วยนะครับ น่าจะมีแบบนวดมานวดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห เอาไว้ทำกิจกรรมนะครับ นะครับ มีที่นั่งเล่นมีอะไรให้ด้วยดีสุดๆครับ เป็นไงครับ ตรงนี้ วันนี้ผมเหมาลานเลยนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้มีน้ำด้วย โอ้โห ดูบรรยากาศครับ ยอด ว้าว อือ เดี๋ยวลองไปดูครับ เนี่ยเล่นน้ำได้เลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศโคตรดี นะฮะ ให้ดูครับน้ำตรงนู้น เนี่ยเล่นน้ำได้นะครับ มันฝนเพิ่งตกนะครับ โอ้ สุดยอดครับบรรยากาศ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ดูพื้นที่ส่วนกลางครับ โอ้โห บรรยากาศ แจ๋วเลยฮะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ นี่ครับห้องน้ำ โห จัดโซนสัดเป็นส่วนแล้วก็บังสายตาดีมากเลยนะครับ แล้วก็ บรรยากาศนี่ถือว่า แจ๋วเลย เดี๋ยวมาดูครับ ผมว่าลานกางเต็นท์ที่ดีเนี่ยนะครับ ถ้าห้องน้ำดีทุกอย่างเนี่ยโหต้องดีแน่นอนนะครับ อันนี้ห้องน้ำหญิงนะครับ นี่ส่วนของน้ำชายครับ ดูครับ โอ้โห นี่ นี่ครับเดี๋ยวดูห้องน้ำ โอ้โหห้องอาบน้ำมีทั้งน้ำอุ่นด้วย โอ้โห นี่เป็นห้องอาบน้ำอยู่นะครับ โอ้โห สุดยอดอ่ะเขาทำอย่างดีเลยอ่ะ ห้องส้วมนะครับ สองห้องนี่นะครับ มีฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งสุดริมนู้นก็มีนะครับ ที่ผมกางเต็นท์นะครับ ที่ผมแคมป์อยู่นะครับ อ่า นี่เป็น ที่ปัสสาวะนะครับ โอ้โห ห้องน้ำดูครับ ห้องน้ำวิวยังดีเลยครับ โอ้โห แน่นอนครับ นี่ครับ ทางเดินออกจากห้องน้ำก็ โอ้โห ไม่ สุดยอดครับ ออกมา อือ ดูบรรยากาศครับ เป็นร้านกาแฟด้วยนะครับที่นี่ นะครับเดี๋ยวดูส่วนของตรงนี้ครับนี่ครับเนี่ยเข้ามาที่ผมบอกนะครับลงทะเบียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟของเขานะครับ อืม นี่ครับเป็นร้านกาแฟตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ผมมาถึงประมาณสามโมงครึ่ง นะครับสี่โมงนะครับ นี่ร้านกาแฟเขาน่ารักนะครับดู โอ้โห ใครไม่มาแคมป์มาทานกาแฟก็ได้นะครับ ร้านกาแฟเขาน่ารักจริงๆนะครับเดี๋ยว เสียดายปิดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ผู้จัดการนะพี่ผู้จัดการพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อต้อมครับผม
พี่ต้อมนะครับ
ครับ
ที่นี่เราอยู่ที่บ้านไร่พอเพียงนะพี่เนาะ
เพียงครับ
คือในส่วนของตรงนี้เปิดเปิดได้นานยังครับพี่
เปิด วันที่ยี่สิบพฤศจิกาครับปีที่แล้ว
อ๋อก็ยังไม่ยังไม่ครบปีใช่ไหมพี่
ยังไม่ครบปีครับใช่ครับ
คือที่นี่จะมีห้องพักเป็นแบบไหนครับพี่เป็นแบบ
อ่าตอนนี้ ที่ที่เราเป็นห้องพักสำเร็จคือมีเป็นกระโจมครับ
เป็นกระโจมใช่ไหมพี่
ครับกระโจมติดแอร์ครับ
มีมีกี่ห้องครับพี่
มีทั้งหมดสี่ห้องอันนี้กำลังจะทำเพิ่มอีก
หนึ่ง อ๋อทำเพิ่มก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คิดราคายังไงครับพี่
อันนี้หลังละพันห้าครับ
หลังละพันห้าเนาะโอเค
คือข้างในมีที่นอนมีอะไรให้เรียบร้อยทุกอย่าง
มีแอร์ ก็คือเหมือนเหมือนห้องโรงแรมอะนะ
อ่าเหมือนห้องโรงแรมแค่ไม่มีห้องน้ำมีอาหารเช้าก็ก็เหมือนกันครับเป็นกาแฟกับขนมปัง
ครับมีอาหารเช้าให้ ก็คือจะก่อนเช้าจะเหมือนกันก็คือในส่วนของกางเต็นท์คิดยังไงพี่
กางเต็นท์คิดท่านละสองร้อยครับ
อ๋อก็คิดเป็นคนละสองร้อยนะครับ
ใช่ครับใช่
นี่นะครับกางเต็นท์โซนข้างล่างนู้นนะครับ
ครับ
ก็คือถ้า อ่ากางเต็นท์คนละสองร้อยถ้ามีแอร์เคลื่อนที่ใช้แอร์
อ่ะคิดคิดตัวละร้อย
คิดเพิ่มมีหนึ่งร้อยบาทนะครับก็คือเบ็ดเสร็จถ้ามีแอร์มาเนี่ยสามร้อย
ครับผม สามร้อยใช่
นะครับโอเคครับโหบรรยากาศดีมากพี่เนาะโอ้
ช่วงนี้ฝนกำลังมาครับ
ใช่
ปล่อย
ก่อนผมมาผมโทรถามสองวันแล้วว่าฝนตกไหม
ๆอ่ะฮะ
ผมแชทมาถามฝนตกโอ้มาเลยนะครับ
เมื่อคืนนี้ตกหนักครับแต่วันนี้ยังไม่รู้จะเป็นยังไง
ใช่ไหมพี่ คืมคืมมาอบนะ
ครับครับแต่ทุกวันก็จะตกปล่อยๆธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ นะวันนี้ผมเหมาร้านเลยนะพี่นะ
เหมาเลยครับเหมาเลย
คนเดียวเลยนะโอ้โหถ้าผม
เต็มที่เลยครับ
ผมอยู่คนเดียวเลยครับ <laughs> ตอนเออผมไปถามศาลาตรงนี้คืออะไรพี่เนี่ยเนี่ย
อ่าสลาเนี้ยคือเราให้ลูกค้าเป็นส่วนกลางให้ลูกค้ามานั่งพักมานั่งเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นที่ส่วนกลาง อ๋อได้ครับ โอเค อ๋อร้านกาแฟร้านกาแฟเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
ร้านกาแฟถ้าวันธรรมดาจะเปิดอ่า แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เสาร์อาทิตย์จะเปิดหกโมงถึงหกโมงเย็น
โอเค
แต่หยุดหยุดวันอังคารนะ
อยู่วันอังคารนะครับโอเคแต่ว่าร้านนี้เปิดทุกวัน
ครับ ครับผม
ได้ครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวผมลองมา ดูเต็นท์ที่พักของพี่เขานะครับ มีแอร์นะครับนี่เดี๋ยวเราไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวส่องอ่าน่าจะพอเห็นนะครับนี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่มีที่นอนมีแอร์ นะครับโหสวยเลย หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับโหมีทั้งหมดสี่หลังครับ นี่ หนึ่งสองสามสี่ครั้งสุดท้ายกำลังจะทำนะครับ ตรงนู่นริมสุดเลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาน่าจะทำ เพิ่มนะครับ เป็นที่พักเหมือนกันนะครับ นี่กำลังสร้างเลยนะครับ ซูมดูหน่อยอ่า นี่ครับกำลังสร้างเลยนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ มาดูจุดใช้ไฟนะครับ นี่ นะครับเขามีไฟอย่างเงี้ยทั่วลานเลยนะครับ ตู้นู่นหนึ่งสองสามสี่รอบหมดเลยนะครับ นี่เปิดมาก็จะมีไฟให้ใช้ครับเป็นไงครับ อ่าเห็นไหมดีมากเลยนะครับ มีไฟที่นี่แทบจะพร้อมทุกอย่างเลยนะครับสำหรับการ กางเต็นท์นะครับ ใครใช้ไฟใช้แอร์ได้หมดนะครับโอ้โห นี่ครับ มีทั่วหมดเลยนะครับนู่นนู่นนู่น นู่นข้างในนู้นก็มีครับ ฝั่งนู้นก็มี โอ้ใช้ไฟกันสบายเลยครับ ก็สำหรับเมนูของผมวันนี้นะครับ ก็มาคนเดียวครับทำง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ไส้กรอกย่างนะครับ สบายๆครับวันนี้ ชิลสวยงามครับ บ้านไร่พอเพียง ก็สำหรับที่บรรยากาศที่ไร่พอเพียงนะครับผมบอกเลยที่เนี่ย นะครับ ดีมากๆนะครับสำหรับผมนะครับ ในส่วนของการที่จะพามาครอบครัวนะครับ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่นะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ดีมากๆนะครับ การจัดสรรการดูแลของเขาเนี่ย ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ เป็นสถานที่หนึ่งนะครับ ที่จดจำสำหรับ HUMVEE CAMPER นะครับ ว่าที่ไร่บ้านไร่พอเพียงเนี่ยนะครับต้องมาอีกนะครับสำหรับใครที่ต้องการมาเป็นครอบครัวนะครับมองเลยว่าที่เนี่ยเหมาะสมมากๆนะครับ ทั้งมีน้ำให้เล่น มีไฟให้ใช้นะครับ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยดี นะครับ ถึงสัญญาณโทรศัพท์จะไม่มีนะครับ แต่ว่ามี Wi-Fi นะครับ กระจายทั่วพื้นที่หมดเลยนะครับ เขาจะมีเสาส่งสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย ทุกเสาเลยนะครับเอาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ถ้ามองไปนี่ครับ นี่ขาวๆนี่นะครับ นี่นี่ นี่นะครับเขาจะมีเสาส่งสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย นะครับ เนี่ยนู่นก็มีนะครับ นี่ก็มีนะครับถือว่าใส่ใจรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับ ถือว่า เป็นอีกที่หนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับ สายแคมป์เลยนะ ก็ สำหรับคลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผม ทานข้าวเสร็จนะครับ นั่ง ฟังเพลงชิลบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งก็จะนอนนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าคงไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าต้องออกจากนี้แต่เช้านะครับ เพิ่งกลับไปทำงานนะครับพอดีวันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับทำให้วันนี้นะผมเหมาลานเลยนะครับดู นะครับ ก็เลิกงานแล้วก็มาเลยนะครับ แล้วก็เช้าก็กลับไปทำงานตื่นเช้าหน่อย นะครับ แต่ได้บรรยากาศที่คนน้อยๆนะครับ ผมก็ถือว่า happy นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ HUMVEE CAMPER นะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุดยอดครับ บ้านไร่พอเพียง